โปรดอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเคนชิโร่ขวัญด้วยนะ จัดไปครับพบกันใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ชมรมคอหวยทุกท่านวันนี้ ก็จะมี เลขเด็ด มาฝาก เพื่อนๆชาว สมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ มีเลขเด็ดของ ท่านหลวงปู่เดือนชัยมาฝากครับ งวดวันที่
Premiumbeat.com.
ของวันที่1 สิงหาคมนะครับผม มาดูกันได้เลยนะครับผม มี642ครับ
Premiumbeat.com.
264 342
Premiumbeat.com.
มีแค่นี้นะครับ
Premiumbeat.com.
<coughs> ฝากกด ไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับผม
Premiumbeat.com.
ขอบคุณครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้าครับ
Premiumbeat.com.
ตามตัวตรงๆ คลิปหน้าครับผม